รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะบอกว่าเตรียมเดินหน้าเมกะโปรเจกต์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นซีเกม โมโต GP 2025 เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ ประกาศสนับสนุนเลย SoftPower ของไทย 3 ด้าน เพื่อให้เรากลายเป็นฮับของโลกค่ะ โดยทางคุณสรวงศ์เทียนทองนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ท่านไปพูดบรรยายในงานอาเซียน Economic Outlook 2025 นะคะ ท่านบอกว่าไทยเราเนี่ยจะใช้ Soft Power ดันการท่องเที่ยว จากปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ลำดับที่ 40 ของโลกนะคะ Soft Power 11 ด้านเนี่ยมี 11 ก็จริงแต่เราจะผลักดัน 3 ด้านสู่การเป็นฮับระดับโลก เอาด้านไหนบ้างล่ะ e-sport ค่ะ มูลค่า 38,000 ล้านเนี่ยนะคะแล้วก็ 2 เลยคือศูนย์กลางทางการแพทย์ของโลก มูลค่า 9.7 ล้านล้านบาท และ 3 การส่งออกอาหารฮาลาลและอาหารสุขภาพระดับโลก มูลค่า 2.2 แสนล้านบาท รัฐบาลเนี่ยจะสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ให้มันเอื้อต่อการพัฒนา SoftPower ของไทย
ครับ
ในปีหน้าเนี่ยจะประกาศตัวเป็น Grand Tourism Sport Year 2025 นะคะ เตรียมเป็นเจ้าภาพเมกะโปรเจกต์กีฬาซีเกม แล้วก็เป็นเจ้าภาพเปิดสนามแข่ง MotoGP 2024 ระดับโลกที่บุรีรัมย์ด้วยนะคะซึ่งยอดนักท่องเที่ยวของไทยตอนนี้เนี่ยเรามีแนวโน้มโตขึ้นเรื่อยๆนะตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วกว่า 26 ล้านรายนะคะรายได้อยู่ที่ 1.2 ล้านล้านบาท และคาดว่าไฮซีซั่นนี้มาทะลุเป้าที่ 36 ล้านคนได้แน่นอนค่ะ
ครับ